ครับ ก็มีทุกคนถามผมถึงความข้องใจนะครับว่าเอ๊ะผมหายไปไหน คลิปนี้ก็จะมาตอบนะครับ2คำถามที่ถามกันว่าเอ๊ะผมหายไปไหนแล้วเมื่อไหร่ผมจะกลับบ้านเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านคนอื่นเขากลับแล้วนะครับ ขอตอบข้อแรกก่อนนะครับการที่ผมไม่ได้ออกคลิปเลยอย่างที่ผมพูดหลายครั้งคือผมต้องทำงานเดือนหนึ่ง แล้วก็มาจัดคลิปเดือนหนึ่งแล้วอีกเดือนหนึ่งผมก็ไปทำงานแล้วก็ออกคลิปอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันต้องมีเงินสำรองและการทำคลิปมันจะต้องมีข้อมูลมันจะต้อง มีข้อมูลเชิงลึกแล้วก็มีข้อมูลรายละเอียดที่จะต้องหาที่จะต้องนำมาเสนอนะครับเพราะฉะนั้นน่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เราเองเราก็ต้องใช้เวลากับมันคือไม่ใช่ว่าทำงานเสร็จแล้วก็มานั่งอัดคลิปได้เลยนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีหลักการของมันเพราะว่าการทำคลิปหรือออกคลิปก็แล้วแต่มันคือความน่าเชื่อถือ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับสำหรับผมนี่มันไม่ใช่เรื่องแค่เอาสนุกเอาเฮเอามันเอาฮา แต่สำหรับผมมันคือเรื่องที่ซีเรียสเรื่องที่เราจะต้องให้แนวทางหรือให้มุมมองกับประชาชนได้เข้าใจจริงๆว่าคืออะไรต้นสายปลายเหตุคืออะไรมันต้องรวบรวมข้อมูลทุกข้อมูลมาเพื่อที่จะ มาย่อยพอมาย่อยเสร็จเราถึงจะสรุปได้แล้ว ก็นำเสนอต่อท่านทุกท่านว่าแนวทางมันเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เราพูดพูดพูดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเมื่อเราทำงานเราก็ไม่มีสมาธิผมก็เลยเอาต้องทำงานแล้วก็ เวลาที่งานหมดแล้วเราก็มาอัดคลิปนะครับก็เป็นอย่างนั้นก็คือมาทำงานการเมืองกับทำงานกับการเลี้ยงชีวิตนะครับมันก็เป็นอย่างนั้น แลกกับค่าแรงวันหนึ่งไม่ถึง น่าจะไม่ถึง200บาทนะครับ น่าจะไม่ถึง200บาทก็ท่านก็คิดเอาแล้วกัน อันนี้ในส่วนของรายได้นะในส่วนของที่ผมต้องทำงาน อีกส่วนหนึ่งครับ คำถามที่บอกว่าเอ๊ะทำไมผมไม่กลับบ้านน่าจะกลับบ้านได้แล้วตอนนี้เราก็เป็นรัฐบาลแล้วอะไรแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับเราเป็นรัฐบาลแต่ปัญหาของพวกผมที่ติดตกค้างอยู่ตรงเนี้ยมันก็คือเรื่องของเงินประกันตัวครับ การที่ หลายๆท่านไปกลับไปอย่างเงี้ยนะครับอย่างพี่โด่งอย่างอาจารย์จักรภพหรือหลายๆคนที่กลับไปแล้วเนี่ยก็ไปประกันตัว นะครับอย่างพี่โด่งเนี่ยก็ ไม่ต้องประกันตัวแล้วก็อาจารย์จักรภพก็ประกันตัวทีนี้ไอ้วงเงินในการประกันตัวมันเป็นเงินเป็นแสนไงครับหลักแสน บางคนก็300,000นะครับคนที่เขา อยู่ที่ลาวเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องกลับไปมอบตัวกลับไปมอบตัวก็ต้องประกันตัวพอประกันตัวเนี่ยก็ต้องเอาที่ไปจำนองเอาไปยืมเงิน คนนู้นคนนี้นะครับเอาบ้านไปจำนองเพื่อที่จะมีเงินประกันตัว อันนี้ก็กลับกันไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ประมาณสัก 4-5 คนที่กลับไป นั่นคือความพร้อมในเรื่องของการประกันตัวแต่ผมว่าไม่มีความพร้อมส่วนพวกผมไม่มีความพร้อมเลยอย่างพี่แดงสามวาผมเองแล้วก็พี่เมตี้เองก็ไม่มีเงินประกันตัว ก็วงเงินก็ประมาณอย่างของผมน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณหลักแสน พี่แดงก็น่าจะอยู่ประมาณ300,000นะครับ แล้วก็พี่เมตี้ก็น่าจะอยู่พอสมควรนั่นแหละครับก็หลักแสนกันทั้งนั้นนะครับทีนี้มันไม่มีหนทางครับ ตลอด10 ปีก็สู้มากันตลอดมันก็แบบเราก็เห็นสภาพจริงเพราะว่า ตลอด10 ปีนี่คือสิ้นเนื้อประดาตัวนะ สำหรับคนต่อสู้ ตอนที่เป็นแกนนำผมอาจจะใช้ชีวิตที่ดีมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าพอมาลี้ภัยนี่มันเป็นคนละสภาพเลยนะครับต้องอยู่เองกินเองต้องทำอะไรเองทุกอย่าง นั่นคือสิ่งที่ เราเผชิญกันนะครับที่เล่าให้ฟังเนี่ยท่านจะได้รู้ไงครับเวลาทำอะไรจะต้องรอบคอบทำอะไรจะต้องยั้งคิด และให้รอบคอบมากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลอย่างที่พวกผมเป็น ในส่วนที่ผมเป็นเนี่ยนะครับผมก็ไม่คิดว่าระยะเวลามันจะถึง10 ปีขนาดนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่ามัน10 ปีผ่านไปเนี่ย มันก็เร็วมากนะครับสำหรับการต่อสู้ ผมก็ต่อสู้คดีนะผมก็ต่อสู้คดีในไทย แล้วก็ได้รอลงอาญา2 ปีนะครับคดีบุกรุกปปช.แล้วมันก็มีคดีอื่นๆที่ณตอนนั้นเนี่ย ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ผมเล่าให้ฟังว่าผมโดนอะไร ตอนแรกที่ผมเนี่ยเข้าไปรายงานตัวเนี่ยก็ถูกควบคุมอยู่7 วันพอ7 วันออกมาเนี่ยเขาก็ยัดคดีบุกรุกปปช.แล้วก็ตัดสิน ผมก็ไปประกันตัวนะครับประกันตัวหลักทรัพย์ประมาณ 90,000 บาทนะครับก็ประกันตัวออกมาได้แล้วก็สู้คดี พอสู้คดีเสร็จ เราแพ้เราก็ เราแพ้ คือเรารับสารภาพว่างั้นเถอะนะครับรับสารภาพว่าไปบุกรุกปปช.จริง ก็ศาลก็ตัดสินมาให้รอลงอาญา2 ปีนะครับปรับประมาณ ค่าปรับประมาณ 1,400 บาทมั้งประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้คดีมันมาคดีมันงอก คดีถูกกล่าวหา คดีที่คสช.คณะรัฐประหารมันยัดให้เต็มไปหมดเลยตอนนั้น ผมเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทั้งบางนาทั้งสมุทรปราการ เขาให้ข้อมูลผมนะครับพี่หนุ่ม หลังจากประกันตัวเสร็จแล้วพี่อย่าเข้าสมุทรปราการเด็ดขาดพี่ถูกจองตัวไปเรียบร้อยแล้ว พี่ออกไปให้ไกลที่สุดจากสมุทรปราการถ้าพี่ยังอยู่สมุทรปราการพี่ไม่รอดแน่ อันนี้ตำรวจนะครับระดับสารวัตรโทรมาบอก เพราะมันมี2คดีที่จ้องเล่นงานผมที่ต้องการยัดคดีให้ผมก็คือคดี กรณีสุทินธราทินเสียชีวิตที่วัดศรีเอี่ยมนะครับแล้วก็คดี การที่คดีความมั่นคง ผมก็ต้องมาอยู่ต่างจังหวัดพอมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันมีคดีตามมาอีกครับ นะครับคดีกล่าวหานู่นกล่าวหานี่เรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรนะครับ ที่เป็นข่าวใหญ่โตก็คือผมเนี่ย ที่บ้านอดีตภรรยาผมเนี่ยถูกเข้าไปรื้อค้นนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่10ที่ถูกออกหมายค้นบ้านนะครับซึ่งจริงๆผมหย่ากับภรรยาตั้งนานแล้วแต่ก็ไปบุกที่บ้านภรรยา ผม แล้วก็ไปรื้อค้นจนพังพินาศหมดนะครับอันนั้นก็สร้างความเสียหายให้เขาพอสมควร ก็คือหาทางที่จะจับผมทีนี้ลูกน้องผมคนหนึ่งชื่อเจมส์นะครับถูกข้อกล่าวหา ถูกกล่าวหาลอยๆ ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้สังหารสุทินธารทิน เพราะไปถูกจับนะครับว่ามีอาวุธปืนจริงๆอาวุธปืนมันไม่ใช่ปืนของใครก็ปืนของตำรวจนั่นแหละครับเป็นปืนของตำรวจที่เขาเอามาจำนำไว้นะครับที่สถานี เรื่องมันก็ เจมส์ก็ติดคุกแล้วก็เสียชีวิตในคุกถูกอุ้มไปรีดว่าให้ใส่ร้ายป้ายสีผม ให้บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนบงการนะครับมันกระบวนการมันเป็นขนาดนั้น ผมอยู่ที่โคราช ผู้ใหญ่ ประสานงานไปที่คนคนหนึ่งที่เขารู้จักกัน ประสานให้ผมรีบออกจากประเทศไทยด่วนที่สุดนะครับภายใน1ชั่วโมง ผมงงนะ ภายใน1ชั่วโมงผมก็ต้องรีบแบบรีบเต็มที่เลยครับก็คือไม่ได้เก็บอะไรเลย มีแต่เสื้อผ้าไม่กี่ชุดแล้วก็ออกมาเลยนะครับ แล้วผมก็ข้ามมาหลบภัยนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ผมเผชิญ สำคัญที่สุดนะครับว่าทำไมวันนี้ผมถึงยังไม่กลับเพราะอะไรหนึ่งผมไม่มีเงิน ผมไม่มีเงินจะไปเริ่มต้นใหม่ ผมไม่มี อะไรเลยหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งเงินประกันตัวผมก็ไม่มี ผมก็เลย กับน้องๆทีมงานสภาภาคประชาชนก็คิดว่างั้นพี่หนุ่ม ทำสติกเกอร์ไลน์ดีไหม ทำสติกเกอร์ไลน์พี่น้อง หรือแฟนคลับของพี่หนุ่มจะได้ช่วยกันโหลดนะครับเงินนี้มันจะได้เอามาไว้เป็นเงินประกันตัวพี่ก็จะได้กลับไทยได้ ไม่งั้นพี่รออยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้กลับไทยสักทีเพราะว่าเงินเนี่ยไม่มีทางที่จะได้มีวิธีเดียวก็คือทำสติกเกอร์ไลน์เพื่อที่จะจำหน่าย นะครับแล้วให้ทุกคนช่วยกันซื้อ ผมก็คิดว่า ทานโทษนะผมก็คิดว่า แฟนคลับมีประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 เนี่ยรวมทั้ง YouTube ด้วยเนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าทางไลน์เขาให้เปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยก็10 บาทนะครับในราคา31 บาทเนี่ยเขาจะให้เรา10 บาท 10 บาทนี้ผมก็ถ้ามีพี่น้องช่วยกันเต็มจำนวนหรือประมาณ 10,000 คนเนี่ยมันก็ยังพอมีเงินไป ประกันตัวและมีเงินสามารถที่จะไป เริ่มอะไรใหม่ๆในประเทศไทยได้นะครับมันอยู่ตรงนั้นนั่นคือปัจจัยสำคัญที่ ผมก็ไม่อยากจะบอกทุกคนแต่วันนี้ผมอยากจะขอร้องทุกคนนะ ผมขอร้องทุกคนครับที่เป็นแฟนคลับที่เป็นคนเสื้อแดงด้วยกัน พวกผมมันหมดแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว จะกลับอย่างเดียว จะไปประกันตัวได้ทางเดียวคือมีเงินไปประกันตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอความกรุณาว่าช่วยกันโหลดสติกเกอร์นะครับของผมนะครับสติกเกอร์เนี่ยชื่อธนพรนะครับเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับเป็นสติกเกอร์ท่านก็ไปช่วยโหลดนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยมันมี 8 รูป ชุดหนึ่งเนี่ยมันราคา 30 31 บาทนะครับท่านก็สามารถโหลดได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านครับขอความกรุณาด้วยครับ